การศึกษาเป็นรากฐานสำคัญที่สุดประการหนึ่ง ในการสร้างสรรค์ความเจริญก้าวหน้า และแก้ปัญหาในสังคม เนื่องจากการศึกษาเป็นกระบวนการช่วยให้คนพัฒนาตนเอง ตลอดจนช่วยวางรากฐาน พัฒนาการของชีวิต ตั้งแต่แรกเกิด จนถึงการที่จะดำรงชีวิต และประกอบอาชีพได้อย่างมีความสุข รู้ทันการเปลี่ยนแปลง รวมพลังพัฒนาประเทศได้อย่างยั่งยืน ภารกิจในการจัดการศึกษาเป็นบทบาทหน้าที่ของกระทรวงศึกษาธิการ ที่จะต้องบริหารจัดการให้ประชากรภายในประเทศ ได้รับการศึกษาอย่างทั่วถึง ลดช่องว่างทางการศึกษา สถาบันการศึกษาทางไกล เป็นสถานศึกษาสังกัดสำนักงานส่งเสริมการศึกษานอกระบบ และการศึกษาตามอัธยาศัย สำนักงานปลัดกระทรวงศึกษาธิการ ได้จัดตั้งขึ้นตามมาตราที่ 37 วรรค 2 วงเล็บ 4 ว่าด้วยกระทรวงศึกษาธิการ สามารถจัดการศึกษาทางไกล เพื่อให้บริการการศึกษาในหลายเขตพื้นที่ เพื่อเสริมการบริหารการจัดการของเขตพื้นที่ กรมการศึกษานอกโรงเรียนขณะนั้น จึงมีนโยบายจัดการศึกษาทางไกล ที่มุ่งให้บริการการศึกษาขั้นพื้นฐาน และการศึกษาต่อเนื่อง แก่ประชากรนอกโรงเรียนเป็นทางเลือก โดยออกแบบการศึกษานอกระบบ ที่เน้นการศึกษาด้วยตนเอง การใช้สื่อเทคโนโลยีทางการศึกษา สื่อเทคโนโลยีสารสนเทศ และการสื่อสาร ให้สามารถบริการได้โดยไม่มีข้อจำกัด เรื่องเวลา สถานที่ ให้บริการได้ทั้งในและต่างประเทศ ตามปรัชญาที่ว่า ให้โอกาสทางการศึกษา พัฒนาคุณภาพชีวิต ด้วยการศึกษาทางไกล ภารกิจหลักของสถาบันการศึกษาทางไกล ทำหน้าที่ในการจัดส่งเสริมการศึกษาทางไกล หลักสูตรการศึกษาขั้นพื้นฐาน ตามหลักเกณฑ์วิธีการจัดการศึกษานอกระบบ จัดและส่งเสริมการศึกษาต่อเนื่อง ที่สอดคล้องกับความต้องการของกลุ่มเป้าหมาย และการเปลี่ยนแปลงของสังคม วิจัยและพัฒนาหลักสูตร สื่อกระบวนการเรียนการสอน การวัดผล ประเมินผล การศึกษาทางไกล เป็นไปตามมาตรฐานการศึกษาของชาติ การเรียนการสอนทางไกล จะเปิดกว้างสำหรับประชาชนทั่วไป โดยเฉพาะอย่างยิ่ง กลุ่มเป้าหมายการศึกษานอกระบบ การศึกษาตามอัธยาศัย ผู้ที่มีอายุ 15 ปีขึ้นไป มีความสนใจต้องการเรียนรู้ เพื่อนำความรู้ประสบการณ์ไปใช้ประโยชน์ในชีวิตประจำวัน รวมถึงผู้พลาดโอกาสทางการศึกษาในระบบโรงเรียน ผู้ที่อยู่ในวัยแรงงาน และผู้พิการบางประเภท การศึกษาทางไกลเป็นวิธีจัดการศึกษาอีกรูปแบบหนึ่ง ที่ใช้สื่อถ่ายทอดเนื้อหาองค์ความรู้ในรายวิชานั้นๆ ซึ่งผู้เรียนผู้สอนจะพบกันบ้างเป็นครั้งคราว เพื่อทบทวนหรือสอบถามในสิ่งที่ผู้เรียนเรียนด้วยตนเองไม่เข้าใจ หรือเป็นการสรุปเนื้อหา การเรียนทางไกล ผู้เรียนจะต้องบริหารจัดการด้วยตนเอง ตามวันเวลาที่สถาบันการศึกษาทางไกลเป็นผู้กำหนด ปัจจุบันสถาบันการศึกษาทางไกล ได้ดำเนินการจัดและบริการการศึกษาทางไกลอยู่ 2 ประเภทคือ จัดการศึกษาขั้นพื้นฐาน วิธีเรียนทางไกลตามหลักเกณฑ์ และวิธีการจัดการศึกษานอกโรงเรียน หลักสูตรการศึกษาขั้นพื้นฐาน ปีพุทธศักราช 2551 แยกเป็น 2 ระดับคือ มัธยมศึกษาตอนต้น และมัธยมศึกษาตอนปลาย จัดการศึกษาต่อเนื่อง เพื่อสนองความต้องการและความจำเป็นในการเรียนรู้ของกลุ่มเป้าหมาย จำแนกได้ดังนี้ หลักสูตรเพื่อพัฒนาทักษะชีวิต เพื่อให้สามารถจัดการตนเอง สังคม และสิ่งแวดล้อม หลักสูตรเพื่อพัฒนาสังคมและชุมชน เป็นการช่วยในการพัฒนาชุมชนให้เข้มแข็ง สามารถพึ่งพาตนเองได้ตามหลักเศรษฐกิจพอเพียง หลักสูตรเพื่อพัฒนาอาชีพ เป็นการส่งเสริมความรู้และทักษะสำหรับการมีงานทำและพัฒนาอาชีพที่ทำอยู่ให้ดีขึ้น การจัดการศึกษาทางไกลจำเป็นต้องอาศัยสื่อเพื่อให้บริการการเรียนรู้ของนักศึกษา โดยได้มีการพัฒนาสื่อการเรียนการสอนให้ทันสมัย และเข้าถึงกลุ่มเป้าหมายได้อย่างทั่วถึง ประเภทของสื่อและนวัตกรรมที่ใช้ถ่ายทอดความรู้ และเนื้อหาสาระเพื่อสร้างประสบการณ์ให้กับผู้เรียน ชุดการเรียนทางไกลที่ได้พัฒนาขึ้น เพื่อให้ผู้เรียนสะดวกในการเรียนแต่ละรายวิชาที่มีสื่อสิ่งพิมพ์เป็นสื่อหลัก CD VCD หรือ DVD เป็นสื่อเสริมประกอบการเรียน หรือรายการสอนเสริมในรายวิชาที่จำเป็น โดยวิทยากรผู้เชี่ยวชาญ สื่อเทคโนโลยีสารสนเทศ เป็นอีกสื่อหนึ่งที่มีความสำคัญเพื่อใช้ติดต่อสื่อสาร ส่งข่าวคราวระหว่างนักศึกษากับผู้เรียน และยังใช้ช่องทางของเครือข่ายเว็บไซต์ e-learning ที่นำบทเรียนแขวนไว้เพื่อความสะดวกของผู้เรียน และประชาชนทั่วไป ที่ต้องการเนื้อหาสาระรายวิชาต่างๆ หรือเข้ารับการสอนเสริมในบางรายวิชา ตามวันเวลาสถานที่ที่สถาบันกำหนด การศึกษาทางไกลทั้งสองประเภท ที่สถาบันการศึกษาทางไกลดำเนินการอยู่ มีจุดเด่นในการเปิดโอกาสให้กับประชากรทุกกลุ่ม ทั้งคนที่อยู่ในวัยแรงงาน คนพิการ ผู้ที่ประกอบอาชีพ ไม่มีเวลาในช่วงกลางวัน หรือผู้ที่ต้องรับผิดชอบครอบครัว รวมไปถึงทหารกองประจำการ สามารถเรียนรู้ได้ด้วยตนเองทั้งที่บ้านหรือที่ทำงาน โดยรู้จักแบ่งเวลาในการเรียนรู้กับสื่อการเรียนที่จัดทำให้อย่างเหมาะสม มีคุณภาพ จากการดำเนินงานที่ผ่านมา มีผู้สำเร็จการศึกษาจากสถาบันการศึกษาทางไกลทั้งสองประเภทการศึกษาแล้วจำนวนหนึ่ง มีความคิดเห็นต่อสถาบันการศึกษาทางไกล
ก็ก่อนที่จะมาศึกษาสถาบันทางไกลนี้ ก็แต่ก่อนนี้จะเรียนอยู่ในภาคปกติก็คือภาคบังคับ แต่เนื่องจากผมเป็นนักกีฬาก็คือประสบอุบัติเหตุเมื่อตอนประมาณสัก เรียนอยู่ได้ม.2 นะครับ จากนั้นก็ไม่มีโอกาสได้เข้าไปศึกษา ในโรงเรียนภาคปกติอีก แต่ได้มีโอกาสทราบข่าวว่าสถาบันการศึกษาทางไกลได้ให้โอกาสกับผู้คนที่ไม่มีโอกาสหรือไม่สามารถเรียนภาคปกติได้เข้ามาศึกษา ผมจึงสมัครเข้ามาศึกษา
ผมพิการตั้งแต่เด็กๆ อยากเรียนหนังสือก็เลยเขียนจดหมายขอโอกาสจากท่านนายกรัฐมนตรีนะครับ จนทางสำนักนายกรัฐมนตรีก็ส่งเรื่องเรื่อยๆมาจนถึงสถาบันการศึกษาทางไกล การศึกษานอกโรงเรียนนะครับ แล้วก็ทางสถาบันก็ให้โอกาสให้ผมได้เรียนจนจบระดับประถมศึกษา
ค่ะหลังจากที่ดิฉันจบ ระดับมัธยมศึกษาตอนปลายที่สถาบันการศึกษาทางไกล ดิฉันก็ได้ไปสมัครเรียนต่อที่มหาวิทยาลัยรามคำแหงระดับ ปริญญาตรีค่ะ สาขา การประถมวัยศึกษาค่ะ
ปัจจุบันนี้ผมก็เรียนในระดับมัธยมศึกษาตอนต้น ผมก็หวังว่าจะได้เรียนกับสถาบันการศึกษาทางไกล การศึกษานอกโรงเรียนในระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย
การศึกษาคือการลงทุนเมื่อคุณลงทุนแล้วคุณก็หวังผลกำไรเช่นกัน ดิฉันจบจากมหาวิทยาลัยรามคำแหงสาขา เอกการประถมวัยศึกษาด้วยเกรดเฉลี่ย 3.32 ได้เกียรตินิยมอันดับ 2 ค่ะ
ตอนนี้ผมก็สามารถเรียนจบปริญญาตรีสาขาจิตวิทยาให้คำปรึกษาด้วยเกียรตินิยมอันดับ 2 และตอนนี้กำลังศึกษาต่อชั้นปริญญาโท สาขาจิตวิทยาให้คำปรึกษาเช่นกันนะครับ และก็รู้สึกภูมิใจมากที่สามารถ นำความรู้ที่ได้จากสถาบันการศึกษาทางไกลไปใช้ให้เป็นประโยชน์และรู้สึกว่าสถาบันการศึกษาทางไกลให้โอกาสสำหรับผู้ที่ขาดแคลนโอกาสทางการศึกษาอย่างจริงๆนะครับ
ปัจจุบันดิฉันทำงานอยู่ที่โรงเรียนภูมิสมิทเขตมีนบุรีค่ะ และ เวลาอีกส่วนหนึ่งเสาร์อาทิตย์ดิฉันก็ใช้ในการศึกษาต่อระดับปริญญาโทที่มหาวิทยาลัยรามคำแหงเช่นกัน ในสาขานวัตกรรมหลักสูตรและการสอนค่ะ
ผมก็หวังว่าถ้าจบไปได้เรียนในระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย ก็จะได้ค้นหาตัวเองได้มากขึ้นนะครับ ว่าผมชอบอะไร แต่ผมก็มีความตั้งใจอยากจะมีความรู้ทางด้านภาษานะครับ ได้ทำงานเกี่ยวกับภาษาสอนหนังสืออะไรอย่างนี้ได้นะครับ แล้วถ้าเกิดมีโอกาสได้เรียนในระดับมหาวิทยาลัยก็จะยิ่งดีครับ
ไม่มีใครแก่เกินเรียนนะคะ คุณสามารถเรียนได้ใช้ระยะเวลา ก็ตามที่หลักสูตรกำหนด2 ปีก็ได้ แต่ถ้าคุณยังไม่จบหรือยัง มีปัญหาอุปสรรคอะไร ก็ ขอให้คุณมุ่งมั่นว่าเมื่อคุณลงทุนไปแล้วคุณต้องได้กำไรอะค่ะ ก็พี่เป็นกำลังใจให้ค่ะ
รู้สึกว่าสถาบันการศึกษาทางไกลให้โอกาสสำหรับผู้ที่ขาดแคลนโอกาสทางการศึกษาอย่างจริงๆนะครับ และคิดว่า ทุกคนในสังคมก็ควรได้รับโอกาสเช่นนี้ไม่แพ้ผมนะครับ
คนที่ประสบปัญหาชีวิตไม่ว่าจะด้านสุขภาพหรือว่าฐานะต่างๆก็อย่าท้อถอยนะครับ เพราะว่าถ้ามีการศึกษาก็จะมีโอกาสดีๆกับชีวิต การศึกษาเป็นสิ่งที่น่าเรียนรู้ น่าลองครับ ให้มาลองเรียนที่สถาบันการศึกษาทางไกลที่ให้โอกาสกับแก่ผู้ที่ตกหล่นได้โอกาสทางการศึกษาได้มากครับ
จากความคิดเห็นดังกล่าวจึงบอกได้ว่าสถาบันการศึกษาทางไกลได้ให้โอกาสกับเขาเหล่านั้นเพื่อที่จะก้าวไปข้างหน้าและขณะเดียวกันสถาบันการศึกษาทางไกลต้องพัฒนาการเรียนการสอนให้ทันกับการเปลี่ยนแปลงทางการศึกษาที่เข้าสู่ประชาคมอาเซียนในอนาคตอันใกล้ต่อไป